Caramel Candy เธอหวานพอดีกับใจ แค่มีเธอแค่มีเธอเท่านั้น ก็พร้อมจะละลายเพราะเธอเข้ามาเติมเต็ม ส่วนที่ฉันเคยขาดไป You've got the best of me ฉันแทบจะละลายให้เธอ ครับสวัสดีครับผมบอมธนวัฒน์นะครับ
อ่ะบอมชีวิตช่วงนี้เป็นไงบ้างกับการทำงาน
ช่วงนี้ก็กำลังสนุกเลยเพราะว่ากำลังได้ลองทำในสิ่งใหม่ๆก็ทุกคนจะรู้จักผมในฐานะนักแสดงใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นอีก
เออ อืม
part หนึ่งของผมก็ได้มาเป็นศิลปินนักร้องครับผม
อ่ะถ้าไม่ตัดสินใจมาลองทำเพลงดูบอก
โอ้โหจริงๆ ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราลองใน part ของนักแสดงแล้ว มันมีอะไรอย่างอื่นมากมายเลยในชีวิตนี้ที่แบบเราอยากจะ challenge ตัวเองหนึ่งในนั้นก็คือการเป็นนักร้องครับผมแล้วบวกกับมีแฟนคลับหลายคนด้วยที่เขา support เราอยากให้แบบเฮ้ยพี่บอมอยากให้พี่บอมร้องเพลงอ่ะผมก็อ่าโอเคได้ถ้างั้นจัดไปก็ เกิดมาเป็นเพลง Caramel Candy ครับผม
เออยังไงครับที่มาที่ไปของเพลงนี้มาได้ยังไงครับบอกลองเล่าสิ
<laughs> จริงๆ ที่มาที่ไปเนี่ยก็ พอเราคิดว่าเราอยากจะทำเพลงอ่ะผมก็มีการไปปรึกษากับทางค่ายด้วยแล้วก็มีปรึกษากับทางครอบครัวด้วย พอดีว่าทางพี่ชายผมเนี่ยก็รู้จักกับจีนี่เป็นศิลปินในค่ายยับ
อืม
ก็เลยเหมือนแบบเฮ้ยถ้างั้นชวนจีนี่มาทำเพลงด้วยกันก็เลยมีการแบบว่าคุยกันว่าเฮ้ยผมอะ รู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมา ในช่วงที่ผ่านมาชีวิตของเราค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปเยอะเพราะว่าเรามีแฟนคลับแล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เหมือน เป็นสิ่งที่แบบสำคัญมากๆเลยกับชีวิตผมผมก็เลยเอาเรื่องราวตรงเนี้ยมาใส่ในเพลงครับผมจีนี่เขาก็เลยเหมือนเฮ้ยถ้างั้นเนี่ย ความรักความการสนับสนุนจากแฟนคลับเนี่ยมันเหมือนเป็นการเข้ามาเติมเต็มชีวิตบอมใช่ไหม
อ่า
ถ้างั้นเขาขอเปรียบความรักเนี่ยเป็นเหมือนสิ่งที่หวานมากๆเลยนั่นก็คือ Caramel Candy ครับผม
ก็เลยมาเป็นที่มาของชื่อเพลงนี้เลย
ใช่ครับผมใช่
ใช้เวลาในการทำโปรเจกต์นี้นานไหมบอม
ประมาณ3เดือนได้ครับผมใช่ก็
อืม ใช้เวลาพอสมควรกัน
พอสมควรเลยพอสมควรเลยเพราะว่าเหมือนเรายังไม่เคยมีผลงานเพลงที่เป็น เพลงแรกของเราด้วยก็เลยต้องมีการ work กับทีมค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ
อืม อ่าพอ part ของเนื้อหาเนื้อเพลงรายละเอียดในเนื้อเพลงใครเป็นคนเขียนใครเป็นคนแต่งให้บอม
ก็จะเป็นน้องจีนี่ที่มา feat กับผมเลยครับผม
เป็นคนเขียนเลย
เป็นคนเขียนเลยคือเขาเป็นนักร้องด้วยแล้วก็เป็นคนที่เหมือนเขียนเนื้อร้องด้วยอยู่แล้วเขาก็แบบ เหมือนมีไอเดียเยอะมากมายเลยผมก็อ่ะถ้างั้นถ้าเขาแบบสามารถทำได้ก็ให้เขาเขียนด้วยแล้วก็มา feat ด้วย
กี่รอบครับกว่าจะได้ออกมาเป็นเนื้อเพลงแบบนี้ดูกันกี่รอบแต่ง
จริงๆเนี่ย
แก้ไขกันกี่ครั้ง
ภายใน1 session ก็คือได้มาเต็มเพลงเลย แต่ว่าเรามีการอัดกันทั้งหมด3รอบครับผม
อืม อืม
ใช่ก็เหมือนรอบแรกก็จะเป็นการเหมือนแบบอ่ะลองดูก่อนว่าแนวนี้ใช่ไหมเสร็จปุ๊บครั้งที่2ก็มีการเหมือน develop เพิ่มเติมในส่วนของเมโลดี้แล้วก็มีการแก้เนื้อร้อง แล้วก็ครั้งสุดท้ายเนี่ยก็เป็นการแบบอัด master แบบ full เลยใช่ครับผม
เนื้อร้องยังไงครับคือตรงนี้ต้องมีการปรับแก้กันคือให้เข้ากับตัวบอมมากที่สุดหรือว่ายังไง
ก็อาจจะมีคำบางคำที่เรารู้สึกว่าเอ้ยลองแล้วรู้สึกว่าไม่เข้าปากอะไรเงี้ยแบบเหมือนจีนี่เขาจะเป็น
อ่า
feel R&B ค่อนข้างเยอะแต่ว่าเราอาจจะแบบยังไม่ขนาดนั้นเราก็จะแบบเฮ้ยจีนี่ขอปรับตรงนั้นตรงนี้หน่อยนะขอแบบให้มันแบบเข้ากับเรามากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
อืม อืม และส่วนใน part ของเมโลดี้ล่ะของดนตรีอะไรยังไงครับบอมทำไมเป็นดนตรีมันออกมาดูเป็นแนวสดใสมากเลยนะเป็นตัวบอมเลย
โอ้ สดใสมากใช่ไหม คือผมอ่ะก็ ตอนแรกเลยอ่ะ brief กับทางโปรดิวเซอร์ไปว่าอ่ะอยากให้เป็นสดใสอยู่แล้ว ในรอบแรกที่เราไปขึ้นเพลงกันนะครับผมก็ออกมาแบบน่ารักเลย แต่ทีนี้เนี่ยพอกลับบ้านไปผมก็มาคิดอีกทีนึงว่าแบบ เฮ้ยเราจะปล่อยช่วงปลายปีนี่นะ
อืม
ถ้างั้นเราทำให้มัน festive ไปเลยดีกว่า ให้มันใส่ความเทศกาลเข้าไปก็ บอกกับโปรดิวเซอร์เลยว่าแบบเฮ้ยผมขอเครื่องดนตรีที่เป็น bell เครื่องดนตรีที่เป็นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้มันมีความเป็นคริสต์มาสมากขึ้นเป็น New Year มากขึ้นครั้งที่สองเขาก็เลยแบบปรับแก้เมโลดี้ให้แบบ ใหม่หมดเลยใช่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงที่มันออกมามันเป็นเพลงที่แบบน่ารักมากๆคือใครฟังก็รู้สึกว่าอารมณ์ดีแน่นอน
พอปล่อยมาวันแรกที่ขึ้นเทรนด์ทวิตเลยนะ
ขึ้นเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งเลยต้องขอขอบคุณแฟนคลับมากนะครับผม <laughs> ดีใจมากดีใจมากครับผม
มัน
fulfill มากก็เหมือนในเพลงเลยที่เขาแบบเข้ามาเติมเต็มชีวิตของเราให้แบบ ไม่เหมือนเดิมอะให้มันมีความหวานมากขึ้นให้มันมีความสุขมากขึ้นใช่ก็รู้สึกขอบคุณแฟนคลับมากๆเลยครับที่คอย support ผมมาโดยตลอดแล้วก็ support ผมมาเรื่อยๆเลย
จริงอ่ะ
<laughs> ตามเพลงเลยตามคอนเซปต์เลยก็อยากจะให้มันมีเรื่องราวของตัวแฟนคลับกับผมอยู่ในนั้นด้วยอ่ะอย่างเพลงเนี่ยก็ในปาร์ตี้จะเป็นสีม่วงใช่ไหมครับสีม่วงเนี่ยจริงๆก็แทนสีประจำด้อมของผมแล้วตัวลูกอมเนี่ยก็มีความหมายก็คือสื่อถึงความรักที่แฟนคลับมีให้ผมในตัว
เออ
MV ใช่ไหมตอนที่ผมกินลูกอมเข้าไปอ่ะ ตัวผมอะว้าไปอยู่ในสถานที่ที่เป็นปาร์ตี้รายล้อมไปด้วยเป็น candy หมดเลย ซึ่งมันหมายถึงการที่ผมอะย้ายเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่มีแต่ความสุขรายล้อมไปด้วยความสุขเต็มไปหมดเลยใช่ก็เหมือนเป็น message ที่ผมแบบพยายามซ่อนเอาไว้ แต่ว่าตอนที่ปล่อย MV มาแฟนคลับเขาก็เหมือนแบบเข้าใจเขา get message เลยก็รู้สึกแบบเฮ้ยดีใจมากที่แบบ message ที่เราอยากจะส่งไปเขาแบบได้รับมันจริงๆ
จริงๆไม่ถามนี้ตอนก่อนวันที่จะปล่อยเพลงปล่อย MV กดดันไหม
ไม่กดดันนะครับไม่กดดันใช่ก็รู้สึกแบบชิลๆสบายๆเลยเพราะแบบเป็นเพลงแรกของเราด้วยเราแค่แบบเราอยากจะมอบสิ่งเนี้ยให้เป็นของขวัญในช่วงปลายปีให้กับแฟนคลับที่เขาคอย support เรามาตลอดแล้วเราก็ในใจเราก็รู้ว่าเฮ้ยเขาน่าจะชอบมันอะไรเงี้ย
feedback หลังจากที่แบบปล่อยไปแล้วแฟนเพลงแฟนคลับได้ฟังแล้วอะไรเงี้ย feedback กลับมายังไงครับบอม
ดีดีมากครับผมก็ตั้งแต่วันแรกที่ปล่อยไปก็แฟนคลับก็แกะท่าเต้นเลยเขาก็เต้นลง TikTok ให้ผมเลยอย่างเมื่อวานนี้ผมมีไปโปรโมทมาก็ได้เจอแฟนคลับก็มีถ่าย TikTok เต้นด้วยกันเป็นกลุ่มเลยครับผมก็คือไม่ว่าผมจะไปไหนเนี่ยเขาก็จะคอย support ผมตลอดเลยก็แบบรู้สึกดีใจมากขอบคุณมากๆเลยครับ
พอมีกำลังใจอย่างเงี้ยมากมายเข้ามาอย่างเงี้ย คิดไหมครับว่าเอ้ยซิงเกิลนี้ละซิงเกิลต่อไปอาจจะต้องมีแล้วอะไรอย่างเงี้ยคิดไหมบ้างไหม
<laughs> คิดคิดคิดครับผมก็อยากจะเหมือนพัฒนาตัวเองด้วยแล้วก็อยากจะมีผลงานหลายๆแบบในด้านของการแสดงด้วยแล้วก็ในด้านของเพลงด้วยจะได้มีผลงานให้แฟนคลับเนี่ยได้ติดตามเรื่อยๆเลยครับ
อืม เราฝากซิงเกิลนี้กันเลยครับติดตามได้ช่องทางไหนอะไรยังไง
ครับผมก็ซิงเกิลแรกของผมนะครับ Caramel Candy ก็เพิ่งปล่อยไปนะครับ ก็สามารถไปดูได้ที่ YouTube b o m m u นะครับ แล้วก็สามารถฟังได้ทาง Streaming Platform ทุกๆ แพลตฟอร์มเลยครับ บวกกับมี Caramel Candy Challenge ใน TikTok ด้วยครับ ก็สามารถไปเต้นได้นะครับ แบบนี้